ขอได้อีกหน่อยได้ไหมครับ เอามาแล้ว
ซูลูแซมบาลู ซูบาติกา ซูลูแซมบาลู ซูบาติกา กิกกิกซากาเล ซูบาติกา กิกกิกซากาเล ซูบาติกา ซุมบาซุม ซุมบาซุม ซูลูแซมบาลู ซูบาติกา ซูลูแซมบาลู ซูบาติกา กิกกิกซากาเล ซูบาติกา กิกกิกซากาเล ซูบาติกา ซุมบาซุม ซุมบาซุม กอง ลุก อ่ะขอซูลูถอยออกมาสองเก้าครับ ลำดับต่อไปครับขอเชิญอาจารย์วัชรชัยครับ รองผู้อำนวยการค่ายกล่าวเปิด งานรอบกองไฟของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ กองตรง
จากทิศเหนือสู่ทิศใต้ ทิศตะวันออกสู่ทิศตะวันตก ข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้และสากลโลก มาเป็นสักขีพยานในค่ำคืนนี้ และ ขอให้กิจการลูกเสือ จงเจริญรุ่งเรือง เหมือนแสงไฟที่รุ่งโรจน์ สิ่งที่ไม่ดีในค่ำคืนนี้ ขอให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่านในกองไฟนี้ พี่น้องลูกเสือทั้งหลาย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
กองตรง ฟู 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 พอ เลิกงามยามได้เวลา เชิญเทพบนฟ้าทุกทิศลงมารวมเป็นพยานในคืนกองไฟที่เชิดชูไว้ด้วยองค์ประธานสถิตสถานพระวิญญาณรอหกของไทย นำกิจการยืนนานสุขสันต์เคียงคู่สวรรค์เหมือนเปลวเพียวฝนเพื่อฟูของไฟ มวลมารผจญขอให้ผ่านพ้นไปไกลแสนไกลความชั่วทั้งหลายมอดไหม้ตลอดกาล พระบารมีโปรดจงช่วยคุ้มชีวี ให้ลูกเสือทุกท่าน ร่วมกันสมัครสมาน เกษมสำราญไปทั่วธานี พระอบรมชมชื่นดวงใจ ยามจากกันไปทุกคนอาลัยซึ่งในไมตรี ยังจำกองไฟลุกโชติช่วงไว้ได้ทุกนาทีเป็นภาพสักขี ฟังหรือดีไปชั่วนิรันดร์ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้างใครรุ่ง ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม ดารานำสถานการศึกษา เจ้าดาราราชนีมีพระประสงค์ ชื่อพระราชาพนามน้อมจำนง เพื่อจะลงอยู่ไว้ดีที่ลานา เป็นกำลังของชาติศาสนา พัฒนาพุทธิธาราสงฆ์ จริยาพัฒนาศึกษาอบรม น่าชื่นชม ไปทั่วทุกตัวตน ไม่ว่าไปทางไหนทั่วทิศา มีแต่ชื่อดารานั้นสรรเสริญ ดาราดาราจงเจริญ เราก็เพลินใจดีว่าสิ่งใด แดงขาวสัญลักษณ์ประจำเน ทุกที่เทดาราใจรัศมี ทั่วนภาและจบจนบนพื้นปฐพี ดารานีจะคอยอยู่คู่ฟ้า อ่ะกองนั่งครับ โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้เจ้าพวงมาลัยจะจะลอยไปของใครกันแน่ โอ้เจ้าพวงมาลัยจะจะลอยไปของใครกันแน่ จะรักใครชอบใครจริงแท้เอาให้แน่สักราย อย่ามาลอยตามลมไม่เขาดมดอมสิ่งหอมแล้วนายอย่ามาลอยตามลมไม่เขาดมดอมสิ่งหอมแล้วนาย ยามนั้นจะจะอายก็ไม่อยากชมอยากจะดมทิ้งไปอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยู่กับบ้านไม่ชอบใจหนีมาอยู่ใต้สบายที่เลยเออโอ ละนายโอละนายหน่อยเออ เออ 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 โอ้เจ้าพวงมาลัยจะจะลอยไปของใครกันแน่ โอ้เจ้าพวงมาลัยจะจะลอยไปของใครกันแน่ จะรักใครชอบใครจริงแท้เอาให้แน่สักราย อย่ามาลอยตามลมมันก็ดมดอมสิ่งหอมแล้วนาย อย่ามาลอยตามลมมันก็ดมดอมสิ่งหอมแล้วนาย ยามนั้นเจ้าจะอายก็ไม่อยากชมอยากจะดมทิ้งไปอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยู่ ที่บ้านไม่ชอบใจหนีมาอยู่ค่ายสบายจริงเออเออโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ้ยโอ เอ้ยเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เธอรำช่างน่าดูถ้าแม้รำคู่จะเป็นบุญตา อย่ามาทำอย่ามาทำพูดจาเดี๋ยวจะว่าไม่น่าอายว่ากระลงคำคงแน่นอนรู้ว่างอนแต่มาวอนทำไม รับรักฉันหน่อยได้ไหม รับรักฉันหน่อยได้ไหมอุ้ยไม่ได้วางใจเธอมีอุ้ยไม่ได้วางใจเธอมีใครบอกเธอเล่าจะช้าไม่เล่าไม่เย้ายวนยีหล่ออย่างนี้ต้องมีหวานใจหล่ออย่างนี้ต้องมีหวานใจ เธอรำช่างน่าดูถ้าแม้รำคู่จะเป็นบุญตา อย่ามาทำอย่ามาทำพูดจาเดี๋ยวจะว่าไม่น่าอายว่าจะลงคำคงแน่นอนรู้ว่างอนจะมาวอนทำไม รับรักฉันหน่อยได้ไหม รับรักฉันหน่อยได้ไหมอุ้ยไม่ได้หวานใจเธอมีอุ้ยไม่ได้หวานใจเธอมีใครบอกเธอเล่า นั่งเย้ายวนยีหล่ออย่างนี้ต้องมีหวานใจหล่ออย่างนี้ต้องมีหวานใจ ไกลเข้าไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนรำรูปหล่อก็เชิญมาเล่นเนื้อเย็นก็เชิญมาลำมองมาด้วยตาหวานฉ่ำมองมาด้วยตาหวานฉ่ำมา มารำกับพี่หน่อยเอ่ยไกลเข้าไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนรำรูปหล่อก็เชิญมาเล่นเนื้อเย็นก็เชิญมาลำมองมาด้วยตาหวานฉ่ำมองมาด้วยตาหวานฉ่ำมา มารำกับพี่หน่อยเอ่ยมองมองหา ขวัญตาก็อยู่แห่งใด มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มาเธอบอกให้พี่มารอ โอ้หนอฉันทำพี่ได้ เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจทำไมไม่มาขวัญใจทำไมไม่มา มองเสียจนเจอผู้รักเธอนั้นคือใครกันมองมองไปจิตใจไว้วันมองมองไปจิตใจไว้วันคู่รักฉันคล้ายกันกับเธอคู่รักฉันคล้ายกันกับเธอ มองมองหา ขวัญตาจะอยู่แห่งใด มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มาเธอหลอกให้พี่มารอ โอ้น้องมาทำพี่ได้ เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจทำไมไม่มาขวัญใจทำไมไม่มา คอยเสียจนเจอผู้รักเธอนั้นคือใครกันมองมอง ใจไว้วันมองมองไปจิตใจไว้วันคู่รักฉันคล้ายกันกับเธอคู่รักฉันคล้ายกันกับเธอ อ่ะโอเคนะครับผม